สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ หวานมาแล้วค่ะ ก็สบายกันดีทุกคนนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ติดตามช่องด้วยนะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะสำหรับ episode นี้หวานก็ยังโอ้โหเหมือนเป็นแม่ยกของหลินห้าวชิงเลยค่ะวันนี้ <laughs> อัดรัวๆเลยนะคะของหลินห้าวชิง ไม่ประทับใจอยู่ เพราะว่าบทเขาในละครน่ะเป็นบทละครที่แบบเป็นพระรองที่ไม่คิดที่จะแบบเอาประโยชน์เข้าหาตนเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่นางเอกบาดเจ็บหรือว่าในช่วงที่มีโอกาสต่างๆนะคะ เขาเป็นผู้ที่แบบให้อิสระแบบจีอินเหอทุกอย่างเลย แล้วก็คอยช่วยเหลือเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลานะคะ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็มีภาระที่ต้องหาวิธีที่จะถอนพิษไอ้น้ำค้างแข็งเยือกเย็นให้กับเหล่าผู้คนในว่านทวากู่นะคะ หรือว่าหุบเขาหมื่นบุปผาได้หายจากพิษนั้นไปนะคะ แล้วก็แถมยังถูกดูหมิ่นอย่างมากจากซุนเต๋อเซียนจีอีกนะคะ โอ้โห โดนเท้าเหยียบหน้าด้วยเป็นพระรองที่โดนเท้าผู้หญิงเหยียบหน้าสงสารจังเลยค่ะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่จีอินเหอนะคะนางตายในรอบนี้ก็คือจริงๆทุกคนคิดว่าตายนั่นแหละ แล้วก็นางถูกแช่แข็งอยู่ที่ใต้ทะเลนะคะ โดยฉางอี้ ก็ทุกคนใต้ทะเลสาบโดยฉางอี้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็คิดว่าจีอุนเหอตายไปแล้ว ไม่สามารถจะกลับมาได้แล้ว แต่ว่าหลินห้าวชิงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เขาไม่คิดเช่นนั้นค่ะ เขาได้แอบลงไปที่ด้านล่างของทะเลสาบนะคะ ที่แช่แข็งจีอุนเหอเอาไว้อะไปลำพังด้วยนะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะไปแบบทำลายน้ำแข็งรอบๆนะคะ แทงน้ำแข็งรอบๆออกด้วยดาบยาวในมือของเขานะคะ จากนั้นเขาก็จะเอาสิ่งหนึ่งออกมาจากร่างของจีอินเหอ นั่นก็คือไอ้ลูกแก้วอมฤตนะคะ ที่เป็นแบบวิญญาณอมตะของจีอินเหอออกมาค่ะ ก็ปรากฏว่านะคะ จีอินเหอเนี่ยก็สามารถจะเปลี่ยน ตัวของ นางเอกอะค่ะ ให้กลายเป็นสายเลือดจิ้งจอกเก้าหางได้มาพร้อมๆกันเลยนะคะ เกิดมาพร้อมกับ9ใบหน้า อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ต่อมาคนอื่นๆจำไม่ได้ว่าจีอุนเหอเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือเปลี่ยนหน้าตาไป แต่พวกเราจะงงนิดๆหน่อยๆเนาะ เพราะว่าในละครน่ะหน้าตาก็จะยังคงเป็นดิลบานั่นแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนทรงผมแล้วก็มีไฝใช่ไหมคะ <laughs> ก็จะเหมือนกับว่ามันใบหน้าเป็นอย่างอื่นแล้ว แล้วเดินไปไหนไม่มีใครจำได้ว่านี่คือจีอินเหอมาก่อนนะคะ ก็คือหน้าเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองค่ะแล้วหลังจากจีอินเหอเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ โตเร็วมากๆ เรียกว่าเกิดการควบแน่นเป็นรูปร่างที่เร็วมากเลยนะ โตพรวดพรวดพรวดเลยนะคะ ก็มีบทที่แบบซืออี้หรือว่าซือยู่นะคะ ที่เป็นสัตว์วิญญาณของหลินห้าวชิงก็ถามว่าท่านรู้ชัดว่ามีทางที่จะช่วยนางได้เนี่ย ทำไมท่านไม่ช่วยนางในเวลานั้น แล้วทำไมท่านถึงพานางน่ะไปจากก้นทะเลสาบล่ะ ก็คืออันนี้ก็คือซืออี้นะคะ ถามหลินห้าวชิง หลินห้าวชิงเขาก็ตอบนะคะ เขาตอบตามที่เขาคิดว่าจีอินเหอไม่อยากจะถูกกักขัง แล้วนางก็อยากที่จะออกไปจากที่นี่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาช่วยนางค่ะ อันนี้คือความคิดของหลินห้าวชิงนะคะ จากนั้นเมื่ออาจีหรือว่าจีอินเหอในอีกชีวิตหนึ่งเติบโตขึ้นมาเนี่ย นางก็ได้เรียนรู้ศิลปะการควบคุมการเปลี่ยนแปลงกายภาพก็ คือนางสามารถจะเปลี่ยนหน้าได้นะคะ คือแปลงกายใช้คำว่าอะไรดี คือนางมีหลายหน้าเอาง่ายๆไม่มีใครจำนางได้ นางสามารถจะ ควบคุมศิลปะการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยของนางได้นะคะ แล้วหลินห้าวชิงก็เลยให้อิสระแก่อาจีค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เธอแบบไปท่องโลกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหลินห้าวชิงไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าเขาแบบได้ดึงความทรงจำของนางเอกออกมาแล้วนะคะ จริงๆแล้วมันจะดีกว่าไหม ถ้าแบบเขาจะมาปลูกฝังความรู้สึกใหม่ในความผูกพันระหว่างตัวเองระหว่างหลินห้าวชิงเองนะคะ ตัวเขาเองกับตัวของนางเอกเนี่ย แต่เขาก็ไม่ทำนะคะ โอ้ยตรงนี้ต้องยกย่องอ่ะ เป็นคนที่แบบดีมากๆเลยนะคะ มีเพื่อนๆคนไหนดูละครเรื่องนี้แล้วเป็นแฟนคลับของหลินห้าวชิงบ้างไหมคะ ต้องขอชมนะคะ ว่าเป็นบทพระรองที่โคตรจะดีเลยค่ะ เอาจริงๆนะคะ โคตรจะเสียสละ โคตรจะดี นึกถึง เผ่าพันธุ์ของตนนะคะ แล้วก็ยังแบบโอ้รักนางเอกสุดๆ รักมากๆอีกด้วยค่ะ แล้วก็เหตุผลหลักของหลินห้าวชิงเลยนะคะ ที่เขาแบบว่าไม่ยอมกักขังนางเอกเอาไว้ก็คือเขาอะรู้ว่านางเอกคือรักความเป็นอิสระนั่นเอง แล้วตัวเขาก็ยังมีธุระที่มันยังจัดการไม่เสร็จนะคะ เพราะเขาก็ต้องทำงานวิจัย เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ของว่านฮวากู่ ต้องหาวิธีแก้พิษน้ำค้างแข็งเยือกเย็นนะคะ ให้กับผู้คนในหุบเขาของเขาก่อนเพื่อไม่ให้ถูกควบคุมโดยใครอีกต่อไปค่ะ แล้วก็สถานที่นะคะที่เขาจัดให้อาจีเดินทางอ่ะ เขาบอกให้อาจีอ่ะหรือว่านางเอกของพวกเราเดินทางไปทางใต้ค่ะ ไม่ให้ขึ้นไปเป่ยหยวนนะคะ ฉลาดไหมแต่อย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นโชคชะตาค่ะอย่างไรอาจีก็เลยจากที่ถูกกำหนดจากหลินห้าวชิงว่าให้เดินทางไปทางใต้นางก็ต้องเปลี่ยนมาเดินทางไปทางเหนือนะคะขึ้นไปเป่ยหยวนอยู่ดีนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่ไม่สามารถจะบังคับโชคชะตาได้จริงๆค่ะก็พระเอกก็ต้องเจอกับนางเอกนะคะพระเอกก็คือฉางอี้นั่นเองส่วนหลินห้าวชิงนั้นดีหมดนะคะเสียอย่างเดียวไม่ใช่พระเอกค่ะแล้วก็ความรักของเขาก็ไม่เห็นแก่ตัวสุดๆเลยนะคะโอ้หลินห้าวชิงโอ้นี่เหมือนหวานมาเป็นเจดันเลยนะคะนี่เชียร์จังเลยหลินห้าวชิงซึ่งถ้ามองไปลึกๆแล้วนะคะก็เป็นจุดที่ซาบซึ้งใจอีกแหละเพราะว่าหลินห้าวชิงเขารู้นะคะคือเขาโตมาด้วยกันกับนางเอกไงเขารู้ว่าสิ่งที่จีอินเหอรักมากที่สุดคือรักอิสระเขาก็เลยให้นางไร้กังวลแล้วก็อยู่ในวัยเด็กที่แบบสวยงามอย่างที่นางต้องการนะคะเป็นการให้ อิสระแก่จีอินเหอค่ะที่ทั้งตัวเขาเองนะคะทั้งหลินห้าวชิงเองแล้วก็ทั้งจีอินเหอเองเนี่ยไม่เคยได้รับมาก่อนในชีวิตในระหว่างที่พวกเขาเคยเป็นเด็กมาก่อนนะคะแล้วก็ตัวของหลินห้าวชิงเองเนี่ยเขารู้แล้วล่ะว่าทั้งตลอดชีวิตเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะได้รับ อิสระในชีวิตของเขาได้นะคะโอ้โหคือเขามีหน้าที่ไงมีภาระเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถจะมีอิสระได้นะคะเพราะฉะนั้นความรักของหลินห้าวชิงอ่ะโอ้อยากให้เพื่อนๆ คิดดีๆนะคะคือเป็นความรักที่ลึกสุดๆเลยค่ะลึกมากๆนะคะมีความคิดที่ลึกซึ้งจริงๆค่ะหลินห้าวชิงเป็นคนดีจริงๆนะคะชุบชีวิตจีอินเหอแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไอ้จากความว่างเปล่าของความทรงจำของจีอินเหอมาเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวเองเลยนะคะโอ้โหตายแล้วพ่อพระจริงๆเลยค่ะเอาละค่ะนี่หวานก็อวยหลินห้าวชิงมาพอสมควรแล้วนะคะ <laughs> สมควรแก่เวลาค่ะก็ถ้าเพื่อนๆได้ดูนะตอนนี้ตอนที่7กับตอนที่8นะคะเพื่อนๆจะเห็นนะแล้วเพื่อนๆจะคิดแหละว่าหลินห้าวชิงช่างเป็นตัวละครที่ดีดีนะคะมีความสุขกันมากๆนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆค่ะกาดอย่าตกนะคะหน้ากากไปไหนก็ใส่ด้วยออกไปนอกบ้านหวานว่ามันยังสำคัญอยู่นะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าที่กรุงเทพมหานครฝุ่นเยอะเนาะช่วงนี้เครื่องฟอกอากาศก็ต้องมีติดบ้านนะเอาละค่ะมีความสุขมากๆสวัสดีนะคะหวานลาไปก่อนค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ